ดูอีกสาวสวยคนหนึ่งนะคะที่ไปสมุย
อืม ค่ะ
ที่เกาะสมุยมันมีอะไรนะคะมีคุณแพงค่ะ
ค่ะ
แพง ภิชาภัชดาราสาวท่านนี้ค่ะเห็นไหมคะอวดบิกินี่ตัวจิ๋วนะคะนี่เอ่ยส้มเอ่ยมะพร้าวเอ่ย
โอ้โฮนั่งท่านี้แล้วไม่เป็นพุงนี่กราบเลยนะ
สับปะรดเอ่ย เออคุณผู้ชมโชว์ขาเรียวยาวนะคะทำเอาโหโซเชียลแบบแชร์ภาพกันสนั่นค่ะแต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคุณผู้ชมสวยเซ็กซี่ขนาดนี้นะคะสาวแพงบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเธอยังโสดไม่มีแฟนถึงขั้นใช้คำว่าเหี่ยวแห้งเลย
โอ้โฮ
โชคดีนะคะยังได้หลานรักนะคะลูกฝาแฝดมีก้ามีย่าที่เพื่อนซีมากกี้ขอให้เป็นแม่ทุนหัวให้ค่ะส่วนที่เพื่อนยุเพื่อนแซวให้คู่ป๊อก-มาร์กี้คือเขาสนิทกันคุณผู้ชม
ค่ะ
ว่าเร่งปั๊มทายาทคนต่อไปเนี่ยค่ะหลังจากที่ทริปไปเที่ยวทะเลลงรูปสวีทรัวๆด้วยกันเนี่ยค่ะเอ๊หรือว่าป๊อก-มาร์กี้จะเตรียมแผนมีลูกคนต่อไปนะคะแล้วสาวแพงนี่เขาเหี่ยวแห้งเรื่องความรักจริงหรือเปล่าอ่ะนี่ช็อตนี้เห็นไหมล่ะ
อืม
จะต้องมีลูกแล้วล่ะค่ะอ่ะไปฟังทั้งหมดจากสาวแพง ภิชาภัชเลยค่ะ
เราก็มีเหี่ยวเหี่ยวเศร้าๆไหมก็มีบ้างเหี่ยวเหี่ยวเศร้าๆไหมก็มีบ้างแต่ส่วนมากก็อยู่กับเพื่อนได้มันก็ไม่ไม่ได้เป็นอะไรจริงๆเราก็เชียร์แต่ว่าเราคุยกันแล้วก็คือเขาบอกว่าเหมือนด้วยความว่าเขาอยาก concentrate ที่น้องสองคนนี้ก่อนเพราะว่าก็ยังเล็กอยู่แล้วอนาคตข้างหน้าก็ ก็เป็น way ที่แบบอาจจะต้องต้องรอดูก่อนอะไรเงี้ยแต่เราด้วยความเราเห็นพ่อแม่ลูกเขาเล่นกันมันน่ารักอะไรเงี้ยเราก็เชียร์บอกจริงๆมีอีกสักคนก็ดีนะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ขอสองคนนี้ก่อนโฟกัสที่สองคนนี้ก่อนต้องสักอีกสักสี่ห้าปีแพงว่าอาจอาจจะเขาอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ก็ได้แต่เราก็เชียร์ตลอดเลยอยากให้เขามีน้องอีกอยากเราชอบให้เขามีน้องแล้วน่ารัก
แล้วน้าแพงจะอยู่กับใครคะ
น้าแพงก็อยู่กับเขาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าพ่อมันจองให้เป็นแนนนี่เรียบร้อยแล้ว
อืมนะคะก็ไม่เหงาหรอกนะคะเพราะว่าหลานน่ารักเราก็เชียร์เนาะนี่เนาะอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ เขาโสดจริงหรือเปล่า หรือโสดแบบมีคนคุยแบบพี่แจ๊คอะ
อืมน่าจะเป็นเชอรี่มากกว่านะคะเขาโสดจริงก็แพงบอกมาจีบได้
ค่ะ เอออะ ไป